ฮ่าฮ่า อยากดวงดีดีนะครับมาช่องนี้เลยครับ Facebook Fanpage และ YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย แต่ถ้าชอบเสียงดนตรีนะครับเพลงยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ปี สองพัน ขึ้นไปนะครับมาช่องนี้เลยครับกับวง The Astrology นะครับทั้ง Facebook Fanpage ทั้ง YouTube The Astrology แต่แต่ถ้ารักซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยให้ Subscribe กดกระดิ่งไว้ทั้งสองช่องเลยครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับชาวลัคนาราศีเมษ ดาว ทั้งหมดสี่ดวงนะครับไปอยู่ในภพนำหน้าลัคนาชาวลัคนาราศีเมษ แน่นอนที่สุดครับดาวที่นำหน้าลัคนานั้นถือก็เป็นประตูเปิดไปสู่สิ่งต่างๆอย่างมากมาย จะดีหรือไม่ดีนั้นล้วนแต่ อยู่ที่คุณภาพของดาวทั้งสิ้น ต้องบอกว่านะครับดาวเจ้าตัวลัคนาราศีเมษคือดาวอังคารนะครับไปอยู่ในภพโยกหน้ากับลัคนาของตัวเองดาวพฤหัสโยกหลัง ถ้าพูดกันถึงเรื่องของการเงินการทองแล้วชาวลัคนาราศีเมษสัปดาห์หน้านี้การเงินการทองจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียว ใครที่การเงินติดติดขัดขัดชักหน้าไม่ถึงหลังก็มีเกณฑ์จะคล่องตัวขึ้น ก็จะไม่คล่องได้ยังไงนะครับดาวพฤหัสไปอยู่ในภพลาภะดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่ในเรือนของมันเองแล้วก็อยู่กับดาวพุธด้วย นั่นก็หมายความว่าดาวทั้งคู่นี้นั้นเป็นดาวคู่ธาตุน้ำส่งผลให้การเงินของชาวลัคนาราศีเมษจะคล่องตัวขึ้น ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษย้ำนะที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมการเงินมันไม่ค่อยคล่องตัววะหรือว่าอยากจะได้เงินตรงนี้ติดต่อตรงนู้นแล้วมันจะได้ไม่ได้มันไม่มีอะไรแน่นอนในช่วงที่ผ่านมาแต่พอสัปดาห์หน้านี้กลับแน่นอนขึ้นในเรื่องของการเงินนะครับ วันจันทร์วันอังคารวันพุธเป็นสามวันที่ส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีเมษ วันพฤหัสศุกร์เสาร์ระวังสุขภาพนะจะมีอย่างเดียวในสัปดาห์หน้านี้ถ้าชาวลัคนาราศีเมษต้องระวังคือต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะในวันพฤหัสและวันเสาร์สองวันนี้เป็นสองวันที่ต้องระวังสุขภาพร่างกายอย่างยิ่ง นะครับเรื่องอื่นไม่ต้องระวังแม่งหรอก <laughs> ระวังแค่สุขภาพร่างกายอย่างเดียวเออแล้วก็ขับรถขับราระมัดระวังนิดนึงนะก็คือวันพฤหัสและวันเสาร์ สองวันนี้เท่านั้นนอกจากนั้นแล้วชาวลัคนาราศีเมษจะทำอะไรก็ตามล้วนแล้วแต่สะดวกโยธิน เข้าใจคำว่าสะดวกโยธินไหมหมายความว่ามัน เรียบง่ายไม่ค่อยจะมีอุปสรรคอะไรเท่าไหร่ การเงินก็ดีด้วย เออ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษลุ้นกับมันอยู่เหมือนกัน ชาวเมษกลัวการเงินจะหมุนไม่ทัน เออ กลัวว่าการเงินมันจะล็อก กลัวว่ามันจะไปไม่ได้ กลัวว่าสายป่านมันจะไม่ยาวพอ นี่คือความกังวลของชาวเมษในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงสัปดาห์หน้านี้ แต่ก็ย้ำว่ายังไงก็แล้วแต่การเงินจะไปได้ในทิศทางที่ดีแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ เออส่วนในเรื่องของความรัก ชาวลัคนาราศีเมษใครนะครับ จุกจิกขัดแย้งกับแฟนมาช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนมาจนมาถึงสัปดาห์ที่ผ่านมา น่าจะมีการพูดคุยกันในทางที่ดีขึ้นครับ อาจจะมีการพูดกันในลักษณะที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกใจอ่อนหรือว่ารู้สึกดีต่อกันมากขึ้น เพราะว่าดาวความรักเดินสัมพันธ์กับดาวในทิศทางที่ดี แต่แต่ย้ำอย่างเดียวอย่าไปมีเรื่องนอกใจกันนะครับ ชาวเมษจะโดนจับได้นะเว้ยบอกก่อนในสัปดาห์หน้าเนี่ย ส่วนคนโสดก็จะมีคนมาถูกอกถูกใจนะ โชคดี
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล